วันนี้ KHOBBY นะครับ ของลงติดกันเลย สอง วัน อ่า เมื่อวานยุ่งๆหน่อยตอนเย็น วันนี้เราก็เลยมา อ่า มาให้ดู ตรงนี้เป็น อ่า ตัวแรก ตัวแรกเลยก็คือ SIGAIR ตอนนี้ SIGAIR ปืนสั้นอ่ะ เหลือน้อยแล้ว เหลืออย่างเหลืออย่างไม่กี่ตัวแล้ว ก็เอาตัวยาวไปก่อนเลย ตัวนี้เป็น อ่า เอ็ม ซี เอ็กซ์ นะครับ เป็นตัวของโรงงาน วี เอฟ ซี นี่แมปเดี๋ยวแกะให้ดูก่อน ตัวนี้สีทรายหมดนะ มีแต่สีดำนะครับอ๋อ sorry ปึ๊บ ตัวนี้ลายเส้นเป็น อ่า SIGAIR เป็น Sig Sauer นะ ผลิตโดยบริษัท วี เอฟ ซี ความเร็วอยู่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ นะครับ ชุดมันจะมีชุด อ่าเขาเรียกอะไร ชุดฟิลปะ
อ่าเป็นน่าจะเป็น
เป็นบอร์ด
MOSFET
อ่า MOSFET
MOSFET
อ่า นะครับ ปลั๊กเป็นมินิทามิยา ชุดนี้ อ่า อยู่หมื่นปลายๆนะครับ ก็เหลือน้อยแล้วเหมือนกันนะครับ ผลิตโดยบริษัท วี เอฟ ซี เป็นวัสดุเป็นอลูมิเนียมเหล็กนะครับ อ่า เรียบร้อย ต่อไปเป็น เอ็ม พี เอ็กซ์ เอ็ม พี เอ็กซ์ ตัวนี้ก็คือตัวงานของ วี เอฟ ซี เหมือนกันนะครับ เป็น SIG ProForce นะ SIGAIR ลายเส้นลิขสิทธิ์นะครับ ก็คือมาจาก Sig Sauer นี้ครับ พันท้ายจะเป็นพันท้ายพับแล้วก็ยืดหดได้ ประมาณนี้ครับนะประมาณนี้ ลาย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 นี่นะครับ เหมือนกันก็คือปรับฮอปแบบ เหมือนกันปะน่าจะเหมือนกันนะประมาณนี้
ดึง
นิดนึงอ่าปรับฮอปตรงนี้อ่าล็อกปึ๊บกด
แข็งนิดนึง
อืมใช่ประมาณนี้ ตัวนี้ก็ยังอยู่ประมาณหมื่นปลายๆเหมือนกันหมื่นแปดกว่านะครับ ก็ถ้ามีสนใจละสนใจเนี่ยมาหน้าร้านเดี๋ยวเราจัดราคาพิเศษให้ครับ อันนี้เป็นเป็นยางอยู่ข้างใน
ยางรอง
เออยางรอง ส่วนตัวที่สามในเวอร์ชันซิกก็คือจะตัวเป็นตัวนี้ละบอกตัวนี้กำลังฮิตนะกำลังเป็นที่สนใจเป็น SIG ProForce เอ็ม พี เอ็กซ์ นะครับ มีหลายช่องเอาไปเอาไปรีวิวแล้วรอเขาจัดการตัดต่อ ในกล่องจะมีอยู่แค่นี้ อยู่มีอยู่แค่นี้ นะครับปึ๊บ วัสดุเป็น body อ่าวัสดุทั้งหมดเป็น เอ บี เอส ทั้งหมดเลย ตัวนี้จะดึงไม่ได้ hop ปรับได้แค่ตรงนี้ ก็คือต้องเปิดฝา เป็น hop rotary เป็น hop rotary นะครับ gearbox เป็นเวอร์ชันสอง ความเร็วอยู่ที่ สามร้อย เอฟ พี เอส อ่ามาอุปกรณ์ทั้งหมดเป็นมาตรฐานทั้งหมด ใช้แบตเตอรี่ได้อ่าเป็นปลั๊กมินิทามิยาตรงนี้ แล้วก็ใส่แบต เอ เค Type ได้นะครับ แบตตัว สิบห้า ซี หนึ่งพัน พวก เจ็ดจุดสี่ หรือ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ได้หมดเลย นะครับ ศูนย์เป็นศูนย์แบบเปิดแบบ ง่ายๆเลยครับ นะครับ ท้ายพับ ประมาณนี้ แม็กเป็น magazine stand นะบรรจุร้อยนัดนะครับ แม็กจะบรรจุร้อยนัดนะ อ่า นะครับ เรามีตัวแต่งแล้วเหมือนกัน อ่า นี่คือตัวแต่งแล้ว จะมาประมาณนี้ครับ ชุดหน้ามีเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีน้องเป็นเป็นเป็นชุดหน้า ทรี ดี print มา เป็นชุดหน้า แปด นิ้วนะครับ เดี๋ยวมีมาเป็นของแต่ง นะครับอันนี้คือแต่งแล้ว นะครับ อันนี้ท้าย นะครับ ประมาณนี้แต่งแล้วก็จัดทรงได้ประมาณนี้ ส่วนใครจะจัดแหวกกว่านี้ก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้อยู่ราคาหน้าร้านอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ magazine สำรองอยู่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ นะมีมาไม่เยอะ แต่ล็อตต่อไปมาเยอะแน่นอนนะครับ แล้วต่อไปตัวนี้เป็น SIG ของเมื่อวานนะ เป็นล็อตเมื่อวาน อ่ะ มาเป็น APS อ่า เริ่มจากตัวไหนก่อนดี ไฟฟ้าก่อนไหม หรือจะเอาเป็น Barrett ก่อน เอา Barrett ก่อนดีกว่า
เอาอะไรกันโอเค
อ่าเดี๋ยวนี้ปึ๊บเนี่ย แวบ เป็น Barrett ตัว Sniper Sniper มีสองเวอร์ชันจะมีตัวสปริงกับเป็นตัว green gas นะครับ หลักๆที่เราเอามาจะเป็น สีดำกับลายไม้นะครับ ตัวนี้
เป็นสปริง
ตัวนี้เป็นสปริง นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ การ์ด อี เอ็ม จี จะมีการ์ดหมด อี เอ็ม จี จะเป็นปากการ์ดแบบนี้ ลิขสิทธิ์ Barrett นะครับ ตัวนี้เป็นโรงงาน APS ผลิตที่จีนนะ ไม่ใช่ไต้หวัน อ่า ใครบอกไต้หวันอย่าไปเชื่อนะครับ ประมาณนี้เลย Sniper ด้านไอตัวนี้จะเป็นอ่า hard chrome silver นะครับ มันจะเงาแบบ เงาเหลือบอะ เงาสวยอะนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นทำสีมาเป็นเป็นกากเพชรนิดนึง
นี่เป็นสมบูรณ์
อ่า นะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้แล้วก็เป็นก็เป็นเป็นสปริงดึงง่าย ดึงง่ายมากนะครับ ลิขสิทธิ์ รายละเอียดเป็น ซี เอ็น ซี ลงหมด นะ ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้ ลองดู
มองไม่เห็น
อ่า โอเค ต่อไปเป็นตัวไม้ ไม้ตัวนี้จะเป็นไม้แท้นะ เป็นไม้แท้ เรา
ตัวนี้
เราเน้นคลาสสิก
ตัวนี้จะเป็นสปริง
มีการ์ดเหมือนเดิมเป็นการ์ดเหมือนเดิม นี่การ์ด
ไม้แทร่
ไม้แท้กลิ่นไม้ยังหึงเลย
ตัวนี้เป็นสปริงเหมือนกัน
ไม้แท้เหมือนกัน ราคาเดี๋ยวดูหน้าเว็บนะ ผมจำราคาไม่ได้แล้ว อ่ะ
เปิด
ลิขสิทธิ์ อ่า เป็น Barrett Fieldcraft Fieldcraft
อืม
อ่า เป็น Barrett Fieldcraft นะ ไม้แท้นะครับ เหมือนกันปึ๊บปึ๊บ โอเค
ตัวนี้เป็น
ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ
ตัวนี้เป็นแก๊ส
อ่า อ่า มาดูความแตกต่างระหว่าง อินแก๊ส กับสปริง ไม่แตกต่างเลย
อืม
ไม่แตกต่างเลย ไม่แตกต่างเลยนะครับ แต่น้ำหนักหนักกว่าแน่นอน ปรับ hop ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ก็คือขึ้นลำแบบนี้ ง่ายๆ เบาๆเลย แล้วก็ยิง อัดแก๊สตรงนี้นะครับ ในกล่องมันจะมีแถม อ่า อะแดปเตอร์ต่อแก๊สแบบนี้ อ่า อะแดปเตอร์ต่อแก๊สแบบนี้ ต่อกับแก๊สกระป๋องนั่นแหละ แล้วก็รูแก๊สอยู่นี่ รูแก๊สอยู่นี่ ก็คืออัดแก๊สกระป๋อง มีคู่มือมาให้นะครับ ก็อุดหนุน Ultra Force หน่อย เขาก็ ครองตลาดจีนอยู่ <laughs> นะครับ magazine ก็คือปกติทั่วไปเลย ใส่ได้ปกติทั่วไปเลย ไม่มีอะไร แต่หนักกว่าสปริง อ่า แก๊สจะหนักกว่าสปริง แล้วก็สีดำก็คือปกติ ยังไม่โชว์นะ สีดำก็จะปกติ ต่อไปจะเป็นงานลายเส้นเหมือนกัน จะเป็น งานลายเส้นลูกซอง รอสักครู่
สอง
เดี๋ยวตัด ต้องตัดแหละ
สองสอง
ลูกซอง ลูกซองจะอยู่ฝั่งยาว
อันนี้ตัวไม้ธรรมดา
อ่ะ มา ลูกซองนะ ตัวนี้ลูกซองตัว อ่ะ APS ตัวนี้ก็เป็นกล่อง APS ไม่ใช่ลิขสิทธิ์นะครับ มันจะเป็น อ่า ลูกซองตัว แปดเจ็ดศูนย์ ตัวนี้เป็น Mark สาม เป็นคัดปอก อัดปอกที่ อัดแก๊สที่ปอก เป็นตัวอัดแก๊สที่ปอก อ่า ไม้แท้ นะครับ เป็นไม้แท้เหมือนกัน ประมาณนี้ นะครับ ศูนย์ เอ่อ ดูศูนย์ ศูนย์น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะ ศูนย์น่าจะเป็นอลูมิเนียม อ่า ขอดูปลอกหน่อย ตัวนี้รู้สึกจะไม่แถมปลอกมาให้นะ
ไม่มีไม่มี
ไม่แถมปลอกนะ
อันนี้จะเป็น
ไม่มีปลอกมาให้นะ ปลอกต้องซื้อต่างหากครับ ปลอกจะเป็นลักษณะแบบนี้
หมุนหมุนปอกเพื่อเพื่อเติมแก๊สเข้า
อ่า เติมแก๊สด้านนี้
หมุนต้องหมุนออกมา
ต้องหมุนออกมาก่อนด้วย
ใช่หมุนออกมา
เติมแก๊สด้านนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะมี paper ที่เอาไว้ล็อกลูก
ใช่ครับ paper กับตัว
มันจะมี paper ต้องเราลูกค้าต้องซื้อปลอกกับชุด paper แยกนะครับ
มันจะเป็นตัวตัวถ้วยถ้วย paper
อ่า มันจะมันจะมีถ้วย paper ที่ที่จะไว้ล็อกลูกอ่ะ ไม่ให้ลูกมันไหลออกมานะครับ แล้วก็มี Silent Arm เอ้ยตัวตัวสีดำ
อ่ามีสีดำเดี๋ยวจะเปิดคู่เลย
มีสีดำด้วยอ่า สีดำ
สีดำเป็นตัว Police
ตัวนี้เป็นเป็ดอ่า เรียกว่า เอ็ม แปดเจ็ดศูนย์ Police ก็คือตำรวจใช้นั่นแหละ อารมณ์แบบตำรวจใช้ไว้แล้วเข้ามาจะเยิ้มหน่อยนะ เนี่ยเยิ้ม เยิ้มเขาทากาวเอ่อซิลิโคนไว้นะครับ เพราะชุดลูกเลื่อนมันเป็นเหล็กนะครับ ดูชุดด้านในนะครับ เนี่ยดูด้านในอ่ะปลอกหลอดหลอดใส่ด้านล่าง สมจริงนะ หลอดใส่ด้านล่างนะครับ safe เซิร์ฟใช้งานได้เหมือนจริงนะครับ สมจริงทั้งหมด ประมาณนี้ มาจับตัวจริงได้ที่ร้านมีตัวโชว์ แล้วก็ตัวต่อไปอันนี้ทีเด็ด ไม่เด็ดหรอกมันมีมานานแล้วแหละ แต่ล็อตใหม่เราเพิ่งเข้าก็คือตัวอ่า Silent Arm เป็น แปดเจ็ดศูนย์ เหมือนกัน แต่เป็นลิขสิทธิ์ของ Silent Arm อ่าเป็น แปดเจ็ดศูนย์ เหมือนกันลิขสิทธิ์ Silent Arm ปึ๊บปึ๊บโคตรเท่ตัวนี้ เป็น Mark สามทั้งหมดนะครับ เป็น Mark สามทั้งหมด ไปซ้อมยิงสามกันไอ้ three gun ได้ ได้ แล้วก็เป็นพวกอ่าซ้อมเป็นเหมือนเหมือนซ้อมซ้อมหยิบปืนจริงได้เลยอ่ะ เพราะว่าน้ำหนักใกล้เคียงมาก
อืมโหลดลูกอะไรเหมือนกันหมด
นะครับ ซ้อมโหลดลูกซ้อมอะไรได้หมดนะครับ ซ้อม chamber ลูกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะปลอกก็ประมาณนี้ เหมือนกันใช้ปลอกเดียวกัน ปลอกเหมือนกันปลอกเรามีจำหน่ายนะครับ ตรงนี้เท่ยอดรบกวนด้วย ต่อไป
เอฟ วัน
มาดูแก๊ส อ่า เป็นไรเฟิลนะ
แก๊สไฟเบอร์ช็อตกันพูดถึง
อ่ามามาดู
แล้วโอ้ยกลับละ
การ์ดดูกัน
ลองลอง
ตรงนี้ลิขสิทธิ์ดูการ์ดก่อน
ใหม่ล่าสุด
การ์ดเบลเลอร์เลย เป็น เอฟ วัน Firearm นะครับ ตัวนี้เป็นแก๊ส ซี โอ ทู นะ แก๊ส ซี โอ ทู ก็คือจะจะถอดแก๊สตรงนี้ อัด ซี โอ ทู ตัวนี้เป็น เอส บี อาร์ อ่า ตัวนี้เป็น เอส บี อาร์ นะครับ ดูได้เลยประมาณนี้ ดูนะ ตัวนี้เป็น เอส บี อาร์ นะครับ เป็นลิขสิทธิ์ของ เอฟ วัน Firearm นะ อ่า ตัวนี้วิ่งอยู่ประมาณ สี่ร้อย เอฟ พี เอส แล้วก็ blowback จะเบากว่าตัว จี บี บี ของพวก เอ็ม ดับเบิลยู เอส ญี่ปุ่นกับไต้หวันนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ยู ดี อาร์ ตัวนี้ ยู ดี อาร์ นะ ยู ดี อาร์ จะเป็นหน้ายาว อ่า หน้ายาว ยู ดี อาร์ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จุดเด่นของเขาคือแรง ไม่เน้น blowback blowback จะจะเบากว่า แต่ลิขสิทธิ์ได้ครบนะครับ เป็น อี เอ็ม จี อ่า ประมาณนี้นะครับ ทุกตัว อ่า ทุกตัวของ APS เนี่ย อ่า จะเป็นแก๊ส ซี โอ ทู ทั้งหมด ไม่มี green gas นะ เป็น ซี โอ ทู ทั้งหมด อ่า แล้วจุดเด่นของ อ่า ที่ให้มานะ ก็คือมันจะมีตัว
อืม เหมือนปืนจริง
Safety Safety Flag นะครับ มีให้เหมือนปืนจริงทุกอันนะครับ ที่เป็นตัวที่เป็นตัว อ่า แก๊สนะครับ อ่า ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวจะมีตัว อ่า อันนี้ปิดก่อน อันนี้กล่อง เอฟ วัน Firearm ช่วงนี้เนิบหน่อยนะ เพราะว่าของลงเยอะ เนิบหน่อยเนิบหน่อย โอเค ต่อไปจะเป็นไฟฟ้าละใช่ไหมเฮ้ยแต่มันมีตัวนี้ที่เป็น
มันมี
ที่เป็นแก๊สน่ะ ถ้าพี่จำไม่ผิดเดี๋ยวก่อน ที่ เค จี บอกฝั่งนู้น เหมือนจะมีแก๊สอยู่ตัวนะ
อ่าจี บี บีจี บี บี จี บี บี ตัวนี้อ่า
อ่านี่
No West จี บี บี
Noveske นะครับ ตัวนี้ลิขสิทธิ์ อี เอ็ม จี เหมือนกัน ตัวนี้เป็น Noveske นะครับ อ่า ตัวนี้เบา อ่า Noveske Rifle Work นะ เป็นการ์ด ประมาณนี้ เป็นตัว G-Box ก็คือ ซี โอ ทู เหมือนกันครับ ไม่มี ตัวนี้ไม่มีตัวแก๊ส green gas เลย งานดีนะ งานโอเคเลย แน่นนะครับ ผลิตโดย APS เหมือนกัน แก๊ส ซี โอ ทู ใช้เหมือนกัน อ่า หนึ่งแม็ก แก๊ส ซี โอ ทู หนึ่งหลอด โดยประมาณนะ หนึ่งแม็ก หนึ่งหลอด ได้แรงครับ แต่ไม่ไม่ได้ recoil ไม่ได้ feel เท่าพวก วี เอฟ ซี หรือพวก จี บี บี พวกของ เอ็ม ดับเบิลยู เอส เกาหลีอ่ะ ต่อไป ตรงนั้นเลย มาเลย
ตัวนี้
Noves เหมือนกันแต่เป็นไฟฟ้าเป็น เอ อี จี ตัวนี้จะมาพร้อมกับบอร์ดอ่า Silver Ace เอส ดี ยู สองจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีทรายนะครับ ตัวนี้สีทราย Noveske นะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย
อันนี้จะเป็นแม็ก
magazine มันจะจะจุ๋มจิ้มหน่อย
เป็นเป็นตัว
เป็นแม็กของมันนะครับ อ่า แม็กของมัน ถ้าใส่ก็ประมาณนี้
เป็น Novus เก้า พี ซี ซี
เป็น เก้า พี ซี ซี นะครับ ก็คืออารมณ์เหมือน อ่า เอ อาร์ ไนน์ เอ อาร์ เก้า นะครับ
อ่า
เป็นตัวทรง เอ อาร์ เก้า นะ นี่นะอ่า
อันนี้เป็นแม็กปั่นด้วย
อ่า เป็นแม็กปั่นครับ ประมาณนี้ แล้วก็เราจะมีมาสองสี แล้วรุ่นนี้รู้สึกจะเป็นสองสีหรือสามสี มี multicam ด้วยไหม
อ๋อ
เอ็ม ซี อ่า ตัวนี้สีดำ
นี่นะ
ตัวนี้สีดำ
อ๋ออันนี้
อ่า สีดำนะครับ มีสีดำนะ
อันนี้ เก้า บี เก้า ซี
อ่า มี เก้า เอ็ม ซี ด้วยนี่
เก้า เอ็ม ซี
ตัวนี้
เก้า เอ็ม ซี นี่จะเป็นตัวตัวสั้น
อ่า โอเคไม่ใช่ ไม่ใช่ Novus อ่า Noveske นะครับ มีสองตัวนี้
No S เหมือนกัน
อ่า ตัวนี้กี่นิ้วนะลำสิบ
สิบสามครับ
ประมาณสิบสามนิ้วนะ
ใช่ไอ้สิบจุดห้า
อ่า สิบจุดห้าครับ
สิบจุดห้า
โอเค
ตัวนี้สิบจุดห้า
ไป โอเค ต่อเลย ก็คือ Novus เหมือนกัน Novus เหมือนกัน
ตัวนี้จะเป็นอีกตัว
แต่จะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง
อ๋ออันนี้เป็น
ตัวนี้จะเป็น Mac M
ห้าห้าหก
เป็น เอ อาร์ สิบห้า เป็น เอ อาร์ สิบห้า จะมีสองสี ถ้าจะไม่ผิดจะมีสองสี
ใช่
นะครับ เอ อาร์ สิบห้า ครับ เอ อาร์ สิบห้า Mac จะเป็นแบบนี้
แม็กลิขสิทธิ์
แม็กปั่นนะ ได้มาแม็กแม็กปั่น ทุกตัวมากับบอร์ด Silver Age หมดนะครับ มาชมตัวจริงได้ที่ร้าน ราคาเดี๋ยวจัดให้
นี่ตอนนี้เป็นอีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้ก็คือตัวหน้าสั้นนะครับ เป็นรู้สึกจะเป็น Invader Space
Gen สี่ เอส บี อาร์
ถ้าจำไม่ผิด อ่า Invader Space นะครับ ประมาณนี้ มาดูตัวจริงได้ที่ร้าน เดี๋ยวโชว์ให้หมดทุกตัว มาจับได้ มาจับมาลองได้นะครับ แล้วก็จะมีสองตัวสุดท้าย อ่าสองตัวสุดท้าย
สุดท้ายสวยๆเลย
สองตัวสุดท้ายจะสวยหน่อย ตัวนี้ตัว อ่า Multicam
เอาไปแคม
ตัว Multicam
หัวครับหัว
เป็น Noveske เหมือนกันนะ เป็น Noveske เหมือนกันนะ แต่ไม่ได้ลิขสิทธิ์จาก อี เอ็ม จี ตัวนี้เป็น มันกล่องมันไม่ได้ลิขสิทธิ์ อี เอ็ม จี อ่ะ เออ ประมาณนี้ ตัวนี้เป็น M
ตอนนี้ Invader ครับ Invader Invader Space Invader ครับ
Invader ใช่ ไหม ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็น Space อ่า Space มันจะมีสองสี มีดำกับ Multicam นะครับ วัสดุเป็นเหล็กทั้งหมดนะ ประมาณนี้
มาพร้อมกับบอร์ด
มาพร้อมกับ อ่า มีบอร์ด เอส ดี ยู มาให้
ใช่ เอส ยู สองจุดศูนย์
ใช่ ประมาณนี้ มาชมตัวจริงได้นะครับ
ตัวนี้มีแถมแพดด้วย
มีแถมแพด แพดน่ารักปุ๊กปิ๊ก
Invader Space
อ่า ประมาณนี้ ตัวนี้สีดำ ประมาณนี้นะครับ ก็สนใจก็ติดต่อมาได้นะ KHOBBY นะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก อ่า ห้าง Megaplaza Saphanlek ชั้น สอง ติดกับ Shopee Express หรือ add ไลน์มา at sign KHOBBY หรือจะเข้ามาดูราคาก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เค ขีด ฮอบบี้ แปด ดอท คอม สนใจเข้ามาดูราคาได้ ราคาหน้าเว็บ คือราคาหน้าเว็บ มาหน้าร้านอาจจะถูกกว่านะครับ อาจจะถูกกว่านะ เดี๋ยวจัดราคาให้เต็มที่นะ APS ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวจัดให้ โอเค ขอบคุณครับ